สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์โดยครูการ์ตูนนะคะ จะเป็นในเรื่องของแรงลัพธ์และแรงเสียดทานนะคะ เรามาดูทีละเรื่องกันนะคะ ไปเรียนกันเลยนะคะ ในเรื่องของแรง แรงก็คือสิ่งที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น หยุดนิ่ง เปลี่ยนเป็นเคลื่อนที่ หรือเคลื่อนที่อยู่แล้วให้เคลื่อนที่ช้าลง หรือเปลี่ยนทิศทางนะคะ หรือเปลี่ยนรูปร่างไปเลยนะคะ หรือสามารถทำให้วัตถุสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ แรงถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาได้ไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิล เขาถูกแอปเปิลหล่นลงมา ใส่พื้นต่อหน้าเขานะคะ เขาก็เลยเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมแอปเปิลถึงหล่นลงสู่พื้นได้นะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาศึกษาเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นมา ในเรื่องของแรงเนี่ย แรงเขาจะกำหนดหน่วยเป็นนิวตันนะคะ หรือใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว N นะคะ เพื่อให้เกียรติแก่ผู้ค้นพบนั่นก็คือท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีแรง มีการเกิดแรงหลายอย่างในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เราต้องออกแรง กระทำต่อวัตถุนะคะ อย่างเช่น เปิดประตูปิดประตูนะคะ การหยิบจับสิ่งของ ซึ่งในการออกแรงกระทำต่อวัตถุ อาจจะมีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน หรือทิศทางตรงข้ามกันก็ได้นะคะ ซึ่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ย ดูจะเกิดผลลัพธ์ของแรงหลายแรงที่เกิดขึ้นมานะคะ เราจะเรียกมันว่าแรงลัพธ์นะคะ แต่เราไปดูต่อกันเลยนะคะ แรงในทางวิทยาศาสตร์จะเป็นปริมาณทางเวกเตอร์ เขาเรียกปริมาณเวกเตอร์นะคะ จะมีทั้งขนาดและทิศทาง ใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว F เขียนแทนแรงนะคะ การเขียนสัญลักษณ์ของแรงที่บอกทิศทางของแรงด้วยนั้นจะใช้ความยาวของเส้นตรงนะคะ แทนขนาดและใช้หัวลูกศรแทนทิศทางของแรงเรียกว่าเวกเตอร์ของแรงนะคะ เวลาทิศทางของแรงไปทางไหนเราจะเขียน หัวลูกศร นะคะ ไปทางนั้นนะคะแรง นี่นะคะเป็นทิศทางของแรง แรงเราจะสามารถเขียนทิศทางด้วยสัญลักษณ์ก็คือเส้นตรงและก็หัวลูกศร โดยเส้นตรงจะแทนขนาดของแรงนะคะ หัวลูกศรจะแทนขนาดของทิศทางของแรงนะคะ ต่อมาแรงลัพธ์แรงลัพธ์คืออะไร เมื่อกี้ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะคะ แรงลัพธ์ก็คือแรงที่เกิดจากการรวมของแรงหลายๆแรง ที่กระทำต่อวัตถุเดียวกัน ซึ่งการรวมแรง จะหาได้จากการนำแรงมา ร่วมกันในทิศทางของแรงที่มันไปในทิศทางเดียวกัน หรือนำค่าของแรงเนี่ยมาหักล้างกันถ้าทิศทางของแรงไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เรามาดูนะคะการหาแรงลัพธ์ การหาแรงลัพธ์วิธีที่1ก็คือการรวมแรง เมื่อทิศทางของแรงไปในทิศทางเดียวกันแรงลัพธ์จะเท่ากับนำแรงมารวมกัน นะคะทิศ ไปตามแรงที่กระทำต่อวัตถุ อย่างตรงนี้นะคะกล่องใบนี้ เราจะหาแรงลัพธ์จากกล่องใบนี้ถ้าเราจะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยใช้แรงสองแรงหรืออาจจะเป็นสองคนผลักคนหนึ่งผลักโดยใช้แรง5นิวตัน นั่นก็คือ F1 คนที่2ช่วยผลักก็คือ F2 แรงคนที่2นะคะ8นิวตัน หาแรงลัพธ์ได้จากการเอาแรง2แรงมาบวกกันนะคะนั่นก็คือ F1 บวก F2 แทนค่าไป F1 ออกแรง5นิวตันใส่เลข5นะคะ บวก F2 ออกแรง8นิวตัน5บวก8ได้เท่ากับ13นิวตันเพราะฉะนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยขนาดแรงของ ได้ด้วยขนาดแรงนะคะ13นิวตันก็คือแรง2แรงแรง F1 กับแรง F2 ช่วยทำให้วัตถุเคลื่อนที่รวมกันได้13นิวตันนั่นเองนะคะ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาให้เราดูหัวลูกศรนะคะ ว่าหัวลูกศรชี้ไปทางไหนขนาดของแรงชี้ไปทางด้านไหนนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ การรวมแรงเมื่อทิศทางของแรง ไปในทิศทางเดียวกันในตัวอย่างที่2นี้ อย่างตัวอย่างนี้ม้านะคะม้าออกแรงทำให้วัตถุที่เขาแบกอยู่ทำให้วัตถุนี้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ ม้าออกแรง10นิวตัน คนอยู่ข้างหลังช่วยม้าออกแรงคนผลักรถนะคะก็คือ F2 นะคะ ผลักไปข้างหน้าเหมือนกันทิศทางเดียวกันนะคะคนออกแรง6นิวตัน แรงลัพธ์เท่ากับ F1 F1 คือแรงของม้า F2 คือแรงของคน แทนค่าได้เลยนะคะ ก็คือเอาแรง F1 ก็คือ 10 นิวตันมาบวกกับ 6 นิวตัน 6 นิวตันก็คือแรงของคนจากข้างหลังที่ช่วยผลักไปนะคะ ดังนั้นแรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับ 16 นิวตันนะคะคำตอบของข้อนี้วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ ไปทางซ้ายดูตามหัวลูกศรนะคะ ด้วยขนาดของแรงทั้งหมด 16 นิวตันนะคะ ต่อไปอันที่สองการรวมแรงเมื่อทิศทางของแรงไม่ได้ไปทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะเท่ากับนำแรงมาลบกัน ทิศตามแรง ทิศไปตามแรงที่มากกว่านะคะ อย่างข้อนี้ตัวอย่างที่1นะคะ แรง F1 เนี่ย F1 ออกแรงดันไปทางขวา 10 นิวตัน แล้วก็มี F2 ดันอยู่ทางด้านตรงข้าม อีก 6 นิวตัน แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเท่ากับ แรงที่มากกว่านะคะ ลบกับแรงที่น้อยกว่า นั่นก็คือแรงของ F1 ลบ F2 แทนค่า F1 เท่ากับ 10 นิวตัน F2 เท่ากับ 6 นิวตัน 10 ลบกับ 6 เท่ากับ 4 นิวตันนะคะ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางแรง F1 นะคะ ด้วยขนาดแรง 4 นิวตัน F1 จะเคลื่อนที่ไปทางนี้เพราะว่า F1 ออกแรงมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ ไปทาง F1 นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2การชักกระเยอะมีผู้ชาย2คนชักกระเยอะนะคะ คนที่1แทนค่าเป็น F1 คนที่1ออกแรง 20 นิวตันนะคะ คนที่2ออกแรง 10 นิวตัน นะคะ แรงลัพธ์ในข้อนี้ก็จะเท่ากับ F1 ลบกับ F2 F1 ลบกับ F2 แรงลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับ 10 นิวตัน หาได้ยังไง หาได้จาก ค่าของแรงที่เขาบอกมานะคะ F1 เท่ากับ 20 ก็เอา 20 มาลบกับ F2 เท่ากับ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ก็จะเท่ากับ 10 นิวตันนั่นเองนะคะ ผลที่เกิดขึ้น การหาแรงลัพธ์นะคะ ผลที่เกิดขึ้นกับวัตถุเมื่อแรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุ เท่ากับ 0 ก็ต่อเมื่อมีวัตถุที่มีแรงขนาดเท่ากันมากระทำในทิศทางตรงข้ามกัน แรงลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับ 0 ก็คือวัตถุจะหยุดนิ่ง นะคะ เราจะบอกได้ว่า เมื่อแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเท่ากับ 0 วัตถุนั้นอาจจะอยู่ในสภาพที่หยุดนิ่ง หรืออาจจะไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ หรือจะมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่คงตัวนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ คนแรกเขาชักเย่อมี2คนนะคะ คนแรกกับคนที่2คนแรกก็เป็น F1 ออกแรง10นิวตันเหมือนกัน คนที่2ก็ออกแรง10นิวตัน หาแรงลัพธ์จากข้อนี้นะคะ ได้จาก F1 ลบ F2 เพราะฉะนั้นแรงเหลือเท่ากับ0นิวตัน ถ้าแรงเท่ากับ0นิวตันก็คือวัตถุจะอยู่นิ่ง การชักเย่อครั้งนี้ก็จะยังไม่มีผู้ชนะ ถ้าแรงมันเท่ากันอยู่นะคะ วัตถุนี้จะหยุดนิ่ง เชือกก็จะหยุดนิ่ง ดึงไม่ไปทางไหนนะคะ เพราะใช้แรงในการดึงเท่ากันนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะทำความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของแรงลัพธ์ และนำไปทบทวน สามารถนำไปคำนวณหาแรงลัพธ์ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ ก็ขอเอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ